ทานทั้งหมดนะครับห้าสิบกว่าโรงทานจ้ะนะครับ นะครับนะโรงทานที่มาเยอะจริงๆนะนะครับโรงทานมาหาซื้อของก็เลยนะครับโรงทานที่หนึ่งก็โรงทานนะครับนะเอ่อโรงทานยำลูกชิ้นน้ำดื่มนะครับคุณอุทัยคุณจันทร์ศรีโสภาบริษัทรองเท้านะครับอำเภอตลาดนรกจังหวัดนครราชสีมาครับโรงทานที่สองนะครับโรงทานขนมข้าวเหนียว นะครับโรงทานที่หนึ่งนะครับโรงทานยำลูกชิ้นน้ำดื่มคุณอุทัยคุณจันทร์คุณศรีคุณจันทร์ศรีโสภานะครับบริษัทรองเท้า และ รถจังหวัดนครราชสีมาสา ธุ นะครับโรงทานที่สองครับโรงทานนะครับขนมข้าวเหนียวสังขยานะครับคุณยลดาสุขสัมพันธ์นะครับอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมาสา ธุ ครับโรงทานน้ำแข็งใสนะครับคุณอภินันท์คุณทองคุณเล็กนะครับ นิคมอุตสาหกรรมสุรนารีอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาสา ธุ ครับโรงทานที่สี่โรงทานผลไม้กาแฟน้ำดื่มคุณชายนรงค์คุณบุญผาลูกเอ่อลูกพระเสรณีนะครับพร้อมครอบครัว สา ธุ ครับโรงทานที่ห้าครับโรงทานผลไม้น้ำส้มเกล็ดน้ำส้มเกล็ดหิมะนะครับเจเล็กขายผลไม้ตลาดสุรนครอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาสา ธุ โรงทานที่หกครับโรงทานน้ำดื่มคุณสมหมายคุณสุพัฒน์สอนใสวิจิตรนะครับหมู่บ้านนครทองบางพลีจังหวัดสมุทรปรา จังหวัดสมุทรปราการนะครับสา ธุ โรงทานที่เจ็ดครับโรงทานขนมเค้กน้ำดื่มคุณสุภัตราคุณสุพจน์ทองสุระนะครับของครอบครัว อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี สา ธุ โรงทานที่แปดครับโรงทานน้ำดื่มจากชาวบางคุณรัตนา ร่วมเสียพร้อมครอบครัวอำเภอโคกเจริญจังหวัดลพบุรีสา ธุ โรงทานที่เก้าครับโรงทานผลไม้น้ำผักโคไทยคุณเพียรกรพุทธานะครับพร้อมคณะญาติทานสา ธุ โรงทานที่สิบครับโรงทานไก่ทอดคุณทองเรือนจำตำบลอ่างศิลาอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี สา ธุ